มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดก่อแดงใหญ่ครับ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ เฒ่าแล้วครับนี่ เสื้อต่อไปครับ ดอกใหญ่ครับเนาะ อันนี้หวานครับ ซุมดอกใหญ่นี่หวานครับ ดีครับ อยากให้เบิ่งครับเนี่ย ว้าว ดอกงามอีหลีเด้ครับ จกเข้าจกออกก็มีมุ่น <laughs> สิมุ่นไปเลยครับเห็ด เบิ่งนะ ดอกงามเด้ เริ่มหนาวเด้ครับทางบ้านครับ เสียงได้ยินทางหลังเสียงลมหนาวเด้ครับนี่ ไป กลับไปพ้อกันอยู่เถียงครับบัดนี้ กลับไปพ้อกันยามแกงครับ ไป กลับมาแต่เก็บเห็ดแล้วครับ เป็นจั่งใดล่ะครับ มันตาสะออนบ่ <laughs> น้ำมันสีแดงเลยเด้ครับ
โอ้ย ออกน้ำสีมันแล้ว
ออกน้ำสีอันดอกมันครับ
สีดอก
แต่ว่าน้ำหวานนี่นี่
น้ำหวาน
สีแดงคือน้ำหวานครับ
มันสุก บัดสิปรุงจั่งใส่ผัก
ผักอีตู่นะ
ผักอีตู่มีแล้ว ทันได้ใส่จักหน่อยก่อน
มันส้มดีอยู่ว่ะ ซิมแล้ว
บ่ทันได้ซิมแล้วจักหน่อยก่อนเนาะ
ใบมะขามใส่ เป็นตาแซ่บบ่ครับ
เออ ส้มอยู่ ส้มอยู่ เพิ่มน้ำปลาจักหน่อยก่อน
เบิ่งสีเอาโลดครับ สีแซ่บเลยนี่
หวานๆ เป็นหวานๆ โอ้ย พอปรุงครับพี่บาท
พู้นยายนั่นหนาวครับ <laughs> เพิ่นหนาว มาเด้อแม่
เฮ็ดมาสู่กินอันเด้อบาดนี่
เดี๋ยวตัก เตรียมตัวเด้อ ตักจะข้าวครับ
ว้าว
เบิ่งสีน้ำมันดูครับ บักพริกหน่วยหลายเด้อพ่อ
แดงใจวายเลยเนาะ
นี่ละของแท้
เออ นี่นะครับ
ของแท้มีบักล้อนำ
มาใส่อีกถ้วยหนึ่ง ข้าวเช้าครับ ข้าวเช้าไปคราวเดียวก็ได้กินเด้อครับ
เรียบร้อย
เอาแม่ สองถ้วยครับ ขอตอนพริกด้วย
เอาเลย
นี่ครับ <laughs> มาเด้อครับกินแกงเห็ดนำกันเลย เป็นจั่งใดแม่
แบบอยู่
เอิ้นเพิ่นกินข้าวเด้อ
มาเด้อกินแกงเห็ดนำยายพ่นเด้อ
<laughs> ยามเรากินมันสิเป็น หวานหวานจักหน่อย นำก้นนะเป็นหวานตามเนาะ แซ่บดีครับ
อืมบ่หื้นเนาะ
หวานกว่าเห็ดตะไคร้อีกครับ
แซ่บกว่า
เห็ดตะไคร้น้อยว่าหวานแล้วเห็ดนี่หวานกว่า
หวานกว่า
แกงเห็ดบ่ได้จำน้ำมันบ่แซ่บว่ะ
จำให้ยังนี่บ่วงมีก็ซดเลยล่ะ
เอามาสูตรก็เลย
<laughs> ซดเลยเนาะครับ มันอยู่หม้องห่มเดียว จุ่มหนึ่งสี่ดอก ก็มี ก็สิอ่อนคือหยังนี่แม่
เดือนนำเฮาก็เดือน12แล้วเนาะ
10 เท่าใด เออ เดือน12จักหน่อยก็ลอยกระทงแหละครับสิ้นเดือนนี้
แม่นบ่โดนบ่โดน
ปีหน้านี่ยังสิได้กินนำกันอีกบัดนี้
ถือว่าหลายแล้วเดะครับ
ฝนตกหลายมันละออกเฮ็ดอะ
เบิ่งเด้อเห็ดหมู่8 9 10 11 12 13
เก็บได้เต็มก็ยัง
13 4 5 6
เก็บ13ดอก
10กว่าดอกครับ 13 14ดอกพู้นเดะ เทิงดอกตูมมัน คันนับรวมอีกสองดอก มันเฒ่าใส่ 15 16 ดอก
ไงเนาะ
ใหญ่กว่าหมู่อันดอกมันเฒ่า
อันนั้นแม่หานมัน
เอาบ่ได้ มันเปื่อยแล้ว เมื่อวานพอดี เมื่อวานสิปาด ทั้งฝนตกใส่เนี่ย ขอบคุณหลายๆ ครับมื้อนี้ คลิปบ่ยาวปานใดเนาะ จั่งพ้อกันมื้อหน้า
ผู้คนเด้อ เฮอยู่ อันคันมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อ เห็ดดอกใหญ่ๆ นั่น กดติดตามให้พร้อม สวัสดีจ้า
ไปเอาบั้งข้าวหลามก่อนเนาะ
จ้า ไปเอาบั้งข้าวหลามก่อนวันนี้ ไป เอาบั้งข้าวหลามนำกัน